สวัสดียามเช้า ลมหนาวพัดวีวีอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นมานึ่งข้าวก่อไฟพุ้นเด้ นึ่งข้าวแล้วก็สินึ่งปลาจ้า ตำแจ่วบักพริกพร้อม เอาบักพริกเสียบไม้ไปจี่ในเตาเด้อจ้า ใส่บักเขือเทศพร้อมค่ะ บักเขือเครือบ้านเฮานี่ล่ะ กระเทียม หอม โอ้ย หอมบ่มีตั๋วละจ้า มื้อนี้หอมมันหมด ก็ได้ส่ำนี้ ก็ปิ้งส่ำนี้ก็ไปก่อนละจ้า เฮาจี่เสร็จแล้วแล้ว เฮาก็เอามาตำในครกเด้อจ้า ปรุงเครื่องด้วยปลาแดก น้ำปลา ผงชูรสจ้า ซิมเบิ่งตามใจชอบจ้า ในตู้มีบักอือพร้อมจ้า ทุกคน ก็เอามานึ่งอีกละ หัวหน้าใหญ่ลาวมักกินบักอือแฮงจ้า จักว่าเป็นจั่งใด นี่ล่ะจ้า ข้าวเช้าของเฮาก่อนสิไปลุยงานกันต่อเด้อจ้า นึ่งปลา นึ่งผัก กินกับตำแจ่วปลาแดกของเฮานี่ล่ะจ้า แซ่บแซ่บ ปลาแดก น้ำปลา ผงชูรส เฮาอยากนัวเฮาก็ใส่หลายจักหน่อย เน้นๆ ไปโลดจ้าพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ตะมาเข้าเด้ออีพ่อว่าน่ะ อันนี้เป็นหน้าของกิ๊กที่เป็นฝ้ามาทั้งชีวิตจ้าทุกคน เว้าแล้วก็สิเว้าให้ฟังเนาะ อันนี้เมื่อเดือนกันยา 65 ก็คือ 2 เดือนที่แล้ว อันนี้บ่ได้ตั๋วเลยเด้อจ้า ความจริงเลยอัดไว้ แต่ก็แบบเห็นหน้าเจ้าของก็ยังตกใจเนาะ แบบบ่มีความมั่นใจเลยค่ะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เทิงแพ้เครื่องสำอาง มาเบิ่งหน้าปัจจุบันนี่จ้ะ อันนี้ถ่ายมื้อเช้าเลยจ้ะ สดๆ ร้อนๆ อันนี้กิ๊กใช้เซรั่มครีมขมิ้นจ้ะทุกคน ใช้มาได้ 2 เดือน 2 เดือนอีหลี ก็คือลองใช้ลองเบิ่ง ถ้าสมมุติใช้ดีก็สิบอกต่อจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าใช้ครีมมาบ่เคยหาย บ่เคยจาง ฝ้ากระนี่ก็คือกลายเป็นเฮาบ่มีความมั่นใจค่ะทุกคน ต้องแต่งหน้าด้วยรองพื้นหนาๆ แต่งหน้าแล้วหน้ามันก็เฒ่าแม่นบ่จ้าทุกคน นี่ล่ะจ้า ทุกมื้อนี้ก็คือแต่งหน้าเบาๆ ถึงว่ามันสิบ่ได้หายไปเลยหายขาด แต่มันก็กระจ่างใสขึ้นค่ะทุกคน หน้าตาสดชื่นแจ่มใส มันเฮ็ดให้เฮามีความมั่นใจค่ะทุกคน โหงวเฮ้งหน้าเฮามันก็ดี ถ้าหน้าตาเฮาสดใส ยิ้มแย้มแจ่มใส มันก็เบิ่งมีความสุข บ่อมทุกข์คือแต่กี้แหมจ้า แต่กี้นี่หน้าดำดำปานคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ทั้งๆ ที่ก็เฮ็ดงานในห้องแอร์มาตลอดเด้จ้าพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง มันเป็นอันกรรมพันธุ์นำแหละจ้า นี่ล่ะจ้า พอมาใช้ครีมเซรั่มแล้ว โอ้ย แฮปปี้ มีความสุขหลาย คือ 14 อีกครั้งนี่ล่ะจ้า สนใจสอบถามทักมา